สวัสดีครับผมพบกับ SONGTEEN ทีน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 กับช่วงแอดมินรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับแอดมินรีวิววันนี้เรามีรองเท้าทีเด็ดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนรู้จักและหลายๆคนมองข้ามมันไปนะครับผมแบรนด์ฝรั่งเศสแม้กระทั่งนักบาสทีมชาติฝรั่งเศสยังใช้แต่คนไทยกลับไม่ค่อยนิยมกันนะครับผมเป็นแบรนด์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลยครับผม Tarmak Fast เก้าร้อย ตัวนี้พิเศษคือเป็นงาน collab กับ NBA นะครับผมและตัวที่ผมถืออยู่คือ collab กับทีม Chicago Bulls และก็มีอีกหลายๆทีมนะครับผมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้เข้าไทยแค่ Chicago Bulls และ แอล เอ Lakers เท่านั้นนะครับผมกลายเป็นของหายากนะครับผมรุ่นนี้หลายคนไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำสำหรับแบรนด์ Tarmak เพราะอะไรเพราะมันมีขายอยู่ที่ Decathlon นะครับผมเป็นแบรนด์ที่ขายอุปกรณ์กีฬามากมายนะครับของประเทศไทยคนเลยคิดว่ามันก็เหมือนพวกรองเท้าตัวรองทั่วไปแต่เดี๋ยวก่อนครับผมตัวนี้ไม่ใช่รองเท้าตัวรองหรือรองเท้าตัวเริ่มต้นสำหรับเด็กๆที่หัดเล่นบาสนะครับผมระดับบาสอาชีพเขายังใส่ performance มันไม่ได้ไก่กาอาราเล่เหมือนรูปลักษณะมันเลยนะครับผมถือว่าใส่ดีเอามากๆตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมมีอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูกัน Upper กันก่อนเลยครับผม upper ตัวนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่มีความแข็งแรงทนทานมาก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 ๆ เพราะอะไรนะครับผม เพราะมันเป็นการถักผสมพลาสติกแบบเห็นได้ชัดนะครับผม ถ้าดูใกล้ๆเนี่ย มันจะมีความเงาเงาของพลาสติกขึ้นมา แล้วก็ texture ที่ถักสานลงไปเนี่ยสลับกับพลาสติกอ่ะ มันทำให้รองเท้าดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถักมาทั้งคู่นะครับผม เรื่องระบายอากาศเนี่ยมันระบายอากาศค่อนข้างดีระดับหนึ่งไม่ใช่ถึงกับดีมากๆนะครับผม ข้างหลังเนี่ย detail นะฮะ เป็นเลขของทีมชิคาโกบูลที่ได้แชมป์นะครับผมนี่เขามีใส่รายละเอียดนะ แล้วก็ด้านข้างมีสัญลักษณ์ NBA แล้วก็ชื่อทีมชิลงไปคือตัวย่อของชิคาโกบูลนั่นเองนะครับผมมีการกระชากตรงนิ้วโป้ง เป็นผ้าอีกหนึ่งชั้นนะครับ คือดูรวมๆเนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆ heel counter เนี่ยผมต้องดีดให้ดูเลย แข็งนี่ครับผมล็อกได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญมันเบาเพียงแค่ สามร้อย กว่ากรัมเท่านั้นที่ผมบอกคืออย่ามองข้ามนะครับผมนี่คือไม่ใช่รองเท้าตัวรองมันเป็นรองเท้าที่แบบ ใส่เล่นได้เลยครับผม ถือว่าดีมากๆสำหรับ upper เจ้าตัวนี้นะฮะ cushion เจ้า Fast เก้าร้อย ตัวนี้เห็นอย่างนี้ครับผม ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย แรกๆผมคิดว่ามันคล้ายๆตัวเจ้า Paul George เลยก็ว่าได้นะน่าจะเป็น Paul George หกมั้งทีแรกที่ผมใส่เข้าไปจะมีความรู้สึกแบบเออจะแน่นๆเลยนะครับผม แต่พอได้เล่นจริงๆ สิ่งที่ผมแบบประหลาดใจมากแล้วเซอร์ไพรส์มากๆคือข้างหน้ามันนุ่มนุ่มนุ่มครับ เป็นรองเท้าสายวิ่งแบบได้เลยอ่ะ ดีดเด้งมีความดีดแบบ เห็นได้ชัดเลยแบบมันไม่ธรรมดาสำหรับ cushion ตัวเนี้ยทีแรกเราคิดว่า cushion มันเนี่ย ข้างหลังจะสูงนะครับ แต่ที่ไหนได้ ใส่ไปแล้วมีความรู้สึกว่าข้างหน้ามีความสูงกว่าข้างหลัง
Wow.
เพราะมันเหมือนแบบ มีก้อนอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้าเท้าแต่แบบเต็มหน้าเท้านะครับผมไม่ใช่เหมือน Zoom Air เหมือนพวกจานะครับ มันมีความรู้สึกว่าแบบพอเรากดเราเหยียบเข้าไปเนี่ย มันพร้อมจะดีดเด้งใส่ feel court สนุกมากๆ สนุกมากๆสำหรับ cushion เจ้าตัวนี้นะฮะ traction ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้มีลายอะไรซับซ้อนมากมายนะครับผมมีความแข็งเหนียวหนึบ พื้น indoor นี่เอียดอาร์ตสำหรับคนที่ชอบเสียงกรีดร้องเนี่ย ผมให้เลยคะแนนตัว traction ตัวเนี้ย เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ได้เลยนะ มัน เหมาะกับพื้นปูนได้ด้วย มีความทนทานแน่นอนสำหรับพื้นปูน เพราะว่าอะไรดอกค่อนข้างหนา ล่องลึกทนทานสุดๆ ราคาเนี่ย มันคุ้มอ่ะ มันคุ้มกับเจ้าตัวนี้สำหรับผมนะที่ลองรองเท้ามา มันคุ้มครับผม เท่ากับแบรนด์จีนที่ตัวกลางหรือจะไปตัว top top เลยก็ว่าได้นะราคาเขา แล้วพอใส่เข้าไปมันเกินคาดกว่าที่เราคิดไปเยอะ
Yes!
แถมคุณได้งาน collab เอ็น บี เอ อีก คุณคิดเอาว่า ถ้าเป็นงานแบบพวกไก่กาทั่วไปเนี่ย เอ็น บี เอ จะกล้ามา collab ด้วย ถึงทุกครั้งแหละครับ และที่สำคัญผมบอกเลยคือ มันเป็นของหายากของคนไทยเลยก็ว่าได้ครับผม เพราะว่าเวลาเข้ามาจำหน่ายไซส์มาน้อยมาก กลายเป็นว่าถ้าคุณได้ใส่เนี่ย กลายเป็นของแปลกในสนามเลย แถมใส่ได้ดีด้วยสำหรับคะแนนเจ้าตัวนี้นะครับผมเอาไปเลยครับผม แปดจุดห้า เต็ม สิบอ๋อไม่น้อยนะครับผมสำหรับ แปดจุดห้า เต็ม สิบสำหรับรองเท้าที่แบบ หลายๆ คนอาจจะมองข้ามมันไป ดีไซน์อาจจะยังไม่ค่อยโดน แต่ความแข็งแรงทนทานและ performance มันเนี่ย ผมว่าเยี่ยมยอดเอามากๆครับผมสำหรับเจ้า Fast เก้าร้อย Low collab กับ เอ็น บี เอ ตัวนี้ฮะ แล้วต่อไปเราจะมีคู่ไหนเด็ดๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับผม ตัวรองตัวไหนเด็ดๆ ผมมองว่าน่าจะโอเค เดี๋ยวผมจะไปหามาลองให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมกันนะครับผมอ่าให้ช่องเราเป็นตัวเลือกของท่านอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการ ซื้อรองเท้าดีๆ มาใส่กันและคุ้มค่ากับราคาที่คุณเสียไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SONGTEEN เราด้วยนะครับผมเราพบกับ SONGTEEN